ครับก็สวัสดีนะครับทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้เช่นเคยครับ ก็จะมา อัปเดตครับ เฟื่องฟ้าที่ได้เปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดิน นะครับ ทดยอดทดกิ่งทุกกิ่งนะครับ ตอนนี้1 เดือนครับ1 เดือนนิดๆเศษๆนะครับ ก็ได้สภาพมาอย่างที่เห็นครับ ใบเขียวสดนะครับ ก็วันนี้ว่าจะเข้าลวดครับ เข้าลวดกิ่งที่แตกออกมาใหม่ครับ แล้วก็ ตั้งยอดใหม่ครับ เคียงใหม่ครับ ตำแหน่งหลังไม่มาครับ ตำแหน่งหลัง อันนี้ก็ข้อยืดครับ อันนี้สูงไป ตำแหน่งหลังอยู่ ตรงนี้ได้ครับ แต่ว่าอันนี้มันมาหน้าแล้วครับ ถ้าจะเอาครั้งนี้เป็นหลังก็ไม่ได้ครับ เพราะว่า แขนงหนึ่ง อยู่หลังนู้นแล้วครับ ถ้าเอาฝั่งนู้นเป็นกิ่งหน้าก็แขนงหนึ่งก็จะทิ่มหน้าครับ มี2ตัวเลือกครับตอนนี้ ก็คือ ตัดใหม่ครับ มียอด ก็รอเลี้ยงต้นใหม่ แล้วก็อีกหนึ่งก็คือเขียงตรงนี้เลย บิดครับ บิดตานี้ไปด้านหลัง แต่ก็บิดยากครับ เฟื่องฟ้านี่แข็งครับ นี่ขนาดกิ่งอ่อนๆก็ทำยากเพราะว่าหนึ่งก็คือกลัวหักครับ เป็นโจทย์ยากครับ ถ้าจะเอาให้เป๊ะ เฟื่องฟ้าอันนี้ก็เป็นกิ่งเป็นทรงอิสระครับ เอ็น กึ่งตก ก็ไม่ได้ฟิกเท่าไหร่ แต่ก็อยากให้มัน ได้ตามสเต็ปนะครับ ถ้าเขียงตรงนี้คือ ช้านะครับ ช้า เขียงนี้จะเร็วกว่า แต่ว่า จะบิดไม่ไป ถ้าจะเอา กิ่งนี้เป็นกิ่งหลังก็ไม่ได้ นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเขียงตรงนี้ก่อน อนาคตนะครับ ก็อาจจะดึง มันมีสองตาก็อาจจะบิดนะครับ บิด ค่อยๆบิดไปนะครับ ค่อย บิดทีละนิดนะครับ ที่ตานี้ ต่ำ ก็สรุป เกี่ยงตรงนี้ครับเผื่อมีตาแตกโคนกิ่งออกมาให้ก็ถือว่าจะเป็นเรื่องที่ โชคดีครับ แต่ว่าก็ความห่างจากตานี้ถึงตานี้ก็ห่างอยู่ดีนะครับ ว่าจะตัดตรงนี้แล้วก็ให้เขาแตกมา ตรงนี้ใหม่อันนี้ก็ ผม จะเสี่ยงที่จะตัดนะครับ โอเคเราตัดกันครับ ตัดเสร็จนะครับจะให้ชมแล้วก็จะเข้าลวดให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ครับพอเรียบร้อยนะครับ ก็ตัด รอเขาแตก ครับ เพื่อจะมีแตกตาออกมาโคนนะครับ จาก2กิ่ง3กิ่งจะได้เลือกนะครับว่า จะไปด้านหลัง แล้วก็ตั้งยอดนะครับ อันนี้ตัดเผื่อไว้ก่อนนะครับ ตำแหน่งออกไม่ได้นะครับอันนี้ก็ข้อยืดไปก็ ตัดสินใจนะครับตัด ก็ส่วนกิ่งที่ ตกลงมาก็ เข้าลวดครับประคองครับ ประคองกิ่งไว้ก่อนนะครับ ถ้าทำตอนที่เขาแก่กว่านี้ก็คือ ไม่ได้แล้วนะครับ ขนาดอ่อนๆนี้ก็ยังหักนะครับยัง มีความเสี่ยง ค่อนข้างที่จะสูง นะครับที่จะหักจะอะไรไปได้นะครับ ครับผมก็อันนี้อัปเดตเพียงแค่นี้ครับก็รอติดตามกันต่อไปครับ มือใหม่ทุกท่าน ขอบคุณที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ